สวัสดีครับวันนี้เราอยู่กับ TTP ครับ วันนี้เราจะมารีวิวสเก็ตบอร์ดกันครับ
ครับ อยู่กับ Che Chef Play เนาะ
ครับ ครับ
นี่ โอ้
เพื่อนไหนนะครับ
เล่นให้ดูหน่อยครับ โชว์ให้ดูหน่อยครับ โอ้
ทางนี้ไม่ได้หรอครับ
อ๋อ เล่นที่เรียบๆให้ดูก่อนครับ นี่ไปทางนี้ก่อน พี่เช ออกน้องก่อนครับ เล่นที่เรียบๆก่อน ตรงนี้แหละ ตรงนี้แหละ ให้ลองให้ดูหน่อยครับ เอ๊ะ เลี้ยวเป็นยัง เลี้ยวได้ยัง
ยังครับ
ฮะ
ยังครับ เลี้ยวได้อยู่ครับ แต่ว่ามันรีบมาก
นะใส่ที่เรียบๆ ใส่ที่เรียบๆให้ดูก่อนเร็ว
ครับแล้วก็มาดูตรงเรียบ
ขี่กลับมาให้ดูนะครับ สเก็ตกลับมาให้ดูหน่อย ต้องโยกตัวด้วยใช่ไหมเวลาเล่น
ใช่ครับ
ไม่เลี้ยวให้ดูมั่ง
เดี๋ยวก็คงทางยางไหนครับ
ชนกระจกเขานะเชฟ